أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، <clears throat> اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر <clears throat> وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مسألة التاسعة بعد المئة: يمنع من به رائحة من قربة المسجد. มัสอาละฮฺที่ 109 ว่าด้วยเรื่องของ ยุมนะอู ก็คือห้าม มันบิฮิรออิฮะ ผู้ที่มีกลิ่น ห้ามผู้ที่มีกลิ่นก็คือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ อันเนื่องมาจากเรากินอะไรเข้าไป ลูกตอลูกเนี่ย ลูกเรียน หรืออะไรก็ตามที่ เรา ที่มันติดอยู่กับตัวของเรา มันเป็นมัสอาละห์สืบเนื่องมาจาก ในค่ำคืนก่อน ที่กินเรื่องของการกิน นะถึงที่นี่นะก็บอกว่าห้าม ยุมนะอูมินกุรบะติลมัสยิด ห้ามเข้าใกล้มัสยิด กุรบะ ก็คือกอรีบแปลว่าเข้าใกล้มัสยิด นะคำว่าห้ามเข้าใกล้มัสยิดก็คือห้ามเข้าในมัสยิดไม่ใช่เดินเคก็ไม่ได้ไม่ใช่ นะห้ามเข้าในมัสยิด วะฮาซา กุลลูฮู วะฮาซากุลลูฮูนี่หมายถึงว่า มันสืบเนื่องมาจาก ในเรื่องที่เราเล่นกันไปในการกินในคืนเล็กว่านี่ ว่า นะถ้าหากว่ากินของมักรุฮ์นะ ในมัสยิด ก็มันจะทำให้มักรุฮ์ด้วย ของมักรุฮ์นี่มันครอบคลุมถึงของที่มีกลิ่นเอาลูกเรียนมาฉีกกันในมัสยิด นะกินนุรีในมัสยิดมี ในถ้วยน้ำชุบมี นะเคยในน้ำชุบติดมือนะล้างมือก็ล้างไม่ออกเคยร้อยมันนะ นะหรือว่า ลูกตอนะลูกเนียง นะกินเสร็จ นะกินโมโลดตัวมัวกินเสร็จปั๊บ นะถึงเวลาไม่ยังไม่ตันได้แบ่งปันเลยนะก็มาอิฮดีนัสซิรอกันในไม่ยังนั่นแหละนะถ้าลูกตอลูกเนียง อันนั้นคือเรื่องของความมักรุฮ์ดังนั้นเขาบอกว่าที่กล่าวไปทั้งหมดที่ว่าเป็นมักรุฮ์นั้น กุลลูฮูมาอรออิฮะติฮิรออิฮะติตตออาม นะทั้งหมดนั้นที่เราว่ามักรุฮ์นั่นก็คือถ้าหากว่ากินแล้วไม่แปรงฟัน และยังพา กินแล้วนั้นเข้ามาในซอฟในแถวการละหมาดญะมาอะห์เลยล่ะ ดังนั้น ความมักรุฮ์ของการกินลูกตอลูกเนียงไม่ใช่เกิดความมักรุฮ์พอเรากินไม่ใช่กินนั้นมันไม่มักรุฮ์ นะ แต่มันมักรุฮ์ก็ต่อเมื่อเรามีกลิ่นและก็เรามามัสยิดพอเข้ามัสยิดปั๊บมักรุฮ์ฟังก่อน นะมันเกิดขึ้นตอนนั้นความมักรุฮ์นั้นไม่ใช่กินมักรุฮ์ไม่ใช่ ฟาอินอูมีตะแต่ถ้าหากว่า อูมีตะอูมีตะมาจากมาตะแปลว่าตายไม่ยัด อูมีตะหมายถึงทำให้ตายไปเสียบิตตบขี เดียวกับการปรุง ก็ว่าทำให้ตายตรงนี้หมายถึงว่า ทำให้กลิ่นของมันจางหายไป นะปรุงให้สุก ลูกตอต้มแหลกมันมิ้นอยู่นั่นแหละแต่ว่าลูกเนียงก็เหมือนกัน นะหัวหอมหัวเทียมเอาไปต้มมันไม่ชุนเหมือนกับตอนสดๆแรงนะนี่ความหมายของคำว่าอูมีตาทำให้ตาย ทำให้กลิ่นมันจางหายไป ฟาลามันอ่ะก็ไม่ถือว่าเป็นมักรุฮ์อะไรมา หมายถึงว่าของเรานี่ถ้าหากว่ากลิ่นไม่เกิดไม่มักรุฮ์ หมายถึงว่าถ้ากินแล้วกำจัดออกเม็ดกินเสร็จแล้วแปรงฟันแปรงฟันเสร็จแล้วนำมาฮ่าฮ่าแล้วยังอย่าเลยหาบ้วนน้ำยาบ้วนปากละ หายไปความมักรุฮ์ก็ไม่เกิด ดังนั้นแต่ว่ามักรุฮ์มันมีเหตุผลก็คือมีกลิ่นอยู่เลยไม่ใช่ว่ามักรุฮ์เพราะกินไม่ใช่ตัวของกินมันไม่มักรุฮ์ ลิมารอวะฮุบนุมาญะห์นะเพราะ หะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ว่าอันนะอุมัรอิบนุอัลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้จริงแล้วท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ คอลิฟะห์คนที่สองหลังจากท่านอบูบักรนะ กอมายะมัลจุมุอะติได้ยืนขึ้นในวันศุกร์คอตีบันฮานในสภาพที่เป็นตัวคอติบอ่านคุตบะห์ในวันศุกร์ อุมัรอ่านคุตบะห์ในวันศุกร์ วะกอละและในคุตบะห์อุมัรแรงขึ้นว่า ฮาซะซูมุ วะฮาซัลบะศลุ อุมัรว่า หัวเทียมนี่และกะหัวหอมนี่ วะละกัดกุนตุอารัรรจุละแปลว่าแท้จริงแล้วฉันเคยเห็นชายคนหนึ่ง อะลาอะฮดิรอซูลิลลาห์ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสมัยนบีนั้นมีชายคนหนึ่ง กับเรื่องของหัวหอมและเรื่องของหัวเทียมนี่แหละ ยูจดุรีฮุฮู มินหุ นะปรากฏมีกลิ่นมินฮูมินัลซูมิวัลบอศล มีกลิ่นจากหัวหอมและหัวเทียมหมายถึงว่าชายคนหนึ่งในสมัยของท่านนบีนะอุมัรแหลงในคุตบะห์ นะมันกินหัวเทียมสดกินหัวหอมสดและไม่แปรงฟัน และมายังญะมาอะห์ ถึงกลิ่นมันเกิดขึ้นในซอฟในแถวนะคนอื่นก็พอได้กลิ่นไปด้วย ก็เลยฟายุคอซูบิยะดิฮิ ปรากฏว่าได้มีผู้ยุคอซูจับมือของเขา ฮัตตายุครจาอิลัลบากียะจนกระทั่งเขาถูกนำตัวออกไป ยังกูโบบากียะที่อยู่ข้างมัสยิดนบวีนะไม่ได้ไกลคือนำตัวออกไปจากมัสยิดออกไปให้ไกลจากมัสยิด นะเพราะมีกลิ่นหัวหอมหัวเทียมอยู่นะมันคนอื่น มันไม่ยังไม่คอโช ดังนั้นอุมัรว่าฟามันกานะอากิลฮา ลาบุดดะ ดังนั้นใครที่กิน หัวหอมหรือว่ากินหัวเทียมและอื่นๆเลยที่ มีกลิ่นที่ ติดกลิ่นของมันติดอยู่เลยลูกเนียงนะลูกเรียน นะว่าซุบใบจาฟัลยูมิตฮาตับคอนนะดังนั้นถ้าฟัลยูมิตฮาจงทำให้มันตายเสียกลิ่นนั้น นะตับคอนได้กับการเอาไปต้มเสียปรุงเสียก็คือทำให้กลิ่นของมันจางลง หัวหอม กลิ่นสดมันฉุนต้มหากลิ่นมันจางลง เอาไปดองเสียเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้กลิ่นมันหายไปเสีย ไอลิยัซฮับลิยุซฮิบรออิฮะตะฮะ วัลยูมิตรออิฮะตะฮะบิตตับขินะให้ทำให้กลิ่นมันหายไปทำเพื่อก็ได้ เอาไปต้มเอาไปปรุงเอาไปดองให้กลิ่นมันหายไปเสีย เพื่ออะไรล่ะลิอัลลายุซียันนาซุบิฮา เพื่อไม่ให้มนุษย์และผู้คน ต้องเดือดร้อนเพราะกลิ่นของสิ่งเหล่านั้น นะมันถือว่ามันไม่ค่อยชอบ มัน สร้างบรรยากาศที่ไม่น่าที่ไม่ยังไหนๆก็มันไม่น่าไม่ยังอยู่เลยนะนับสู้เราขี้การไม่ยังอยู่เลยถึงบรรยากาศไม่ดีก็ นะไม่ยังเก็บให้เซ็ตๆนะได้ออกไปทำอื่นละนั่นคือเราอยู่แบบนั้นแหละ วะอิมาตะตุกุลลิชัยวะอิมาตะตุกุลลิชัยและวิธีการทำให้ อิมาตะก็คือทำให้ตายตรงนี้หมายถึงทำให้จางลง นะทุกสิ่งทุกอย่างกลิ่นของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกัสรุ กูวะติฮิวะฮัดดะติฮิก็คือการลดความกูวะความเผ็ดนะความฮัดดะติคือความเผ็ดกูวะติก็คือกลิ่นที่รุนแรงของมันลดไปเสียทำพรือก็ได้ให้กลิ่นมันลดไปได้หมด ไม่จำเป็นต้องต้มไม่จำเป็นต้องดองอย่างเดียวทำได้ทั้งเป็น หรือในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแปรงฟันนะบ้วนปากน้ำยาบ้วนปาก ให้กลิ่นมันหายไปเสีย ซึ่งในหะดีษที่เราอ่านกันไปในคืนก่อนนะที่นบีบอกว่า อะไรล่ะนบีบอกว่าใครกินหัวหอมใครกินหัวเทียม ฟัลยะตะซิลมัสยิดะนะจงออกห่างจากมัสยิดของเรา ก็เลยว่าซะอามาบะดุฮุมอุลามะบางส่วนจึงเข้าใจไปเองว่า เป็นความเข้าใจที่ผิด อุลามะบางส่วนเข้าใจไปเองว่า อันนะฮาซาฮุกมนี้นี่ฮุกมที่ว่าใครกินหัวหอมใครกินหัวเทียมหรือใครกินอะไรที่มีกลิ่นติดไม่หายนั่น คอซนบิมัสยิดรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันเฉพาะสำหรับมัสยิดของนบีเท่านั้นมัสยิดอื่นไม่ เพราะอะไรล่ะลิเกาลิฮีเพราะนบีบอกว่า เอายะตะซิลมัสยิดะนะนบีบอกจงออกห่างมัสยิดะนะนบีใช้คำว่ามัสยิดนะนาแปลว่าเรา มัสยิดะนะมัสยิดของเราในหะดีษว่าแบบนั้น เพราะนบีใช้คำว่ามัสยิดะนะแปลว่ามัสยิดของเราก็คือมัสยิดนบาวีนั่นแหละ หะดีษใช้แบบนั้นก็เลยอุลามะบางคนบอกว่าที่เขามีให้เข้าไปในมัสยิดมัสยิดนบีดูมักกะฮ์ดูมะดีนะห์ดู มัสยิดบ้านเราไม่พลืออิลกตอลกเนี่ยงอัดเต็มเทไม่ยังยามาไม่พลือไม่มักโร อันคือความเข้าใจของอุลามะบางคนที่เป็นการเข้าใจแบบ ตามตรงจากหะดีษนี้ สาเหตุอะไรที่เขาเข้าใจแบบนั้นล่ะ ฟะอินนะมัสยิดันนบวีนะเพราะแท้จริงแล้วมัสยิดนบีนะ กานะมะฮบะตุลมะลกิ นะเพราะเป็นเทลงของมลาอิกะฮ์ มะฮบะตอฮะบะตอฮุบูตแปลว่าลงเครื่องบินมันลงฮุบูตก็คือมลาอิกะฮ์มันลง มลาอิกะฮ์มันยังปีกมันบินร่อนลง บิลวะฮยีนะนำวะฮยูลง มัสยิดนั้นก็ไม่นำวะฮยูลงมา อันก็เหตุผลแบบนั้น อุลามะฝ่ายที่บอกว่านาตากินของเตมีกลิ่นมัสยิดอื่นไม่พลือข้าวได้ เพราะมลาอิกะฮ์ไม่ลงไม่พาวะยูมานบีอามามัสยิดอื่น เพราะมลาอิกะฮ์จะไม่ชอบกลิ่นเตอะไรพวกนี้มลาอิกะฮ์จะชอบกินหอมๆมลาอิกะฮ์พารอห์มัตลงมลาอิกะฮ์พาวะฮยูลงมานะมัสยิดนบีเท่านั้นนะเพราะเป็นเทวะฮยูอันอุลามะฝ่ายนั้นบอกว่าดังนั้นฮุกมนี้เฉพาะสำหรับมัสยิดนบีหรอก แต่ว่าวัลมัชฮูรุคิลาฟุซาลิกะ แต่ความเป็นจริงเลย นะมันไม่ใช่แบบนั้น วะอันนะฮูเพราะแต่จริงเลย อามนวะอันนะฮูอันนะฮาซัลฮุกมฮุกมนี้นี่ อิหม่ามนะวะวีบอกว่า ฮุกมนี้นี่อามนฟีญะมีอิลมัสาญิด มันเป็นฮุกมที่ครอบคลุมทุกมัสยิดเลย บอกก็ดออุซูลุลฟิกบอกว่าลิอันนัลมุฎอฟยูฟีดุลอุมูมมันอุมูมมันอะไรมุฎอฟหมายถึงพาดพิงก็คือเอามัสยิดไปพาดพิงกับเรา มัสยิดของเรามันครอบคลุมมัน ลิอันนัลฮุกมะยะอุมมุบิอุมูมิอิลละติฮิเพราะฮุกมนั้นมันครอบคลุมโดยกับมีเหตุผล หมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลากำหนดฮุกมหนึ่งฮุกมใดขึ้นมา มันมีเหตุผลรองรับเสมอ หมายถึงว่าฮุกมของอัลลอฮ์นั้นมันกินกับสติปัญญาของมนุษย์เราเสมอ ไม่ใช่ว่าพอบอกอันนั้นฮาราม โดยที่ฮารามคำถามเกิดขึ้นตามมาพอได้เหตุผลมาทราบว่าไม่เห็นด้วยกับฮุกมของอัลลอฮ์อะไรประมาณมันไม่มี อันนี้เป็นสิ่งที่วาญิบฮุกมวาญิบเหตุผลก็พอเขาบอกเหตุผลมาหามันกินกับสติปัญญาของอันก็เรียกมันมีเหตุผลของฮุกมเสมอ ดังนั้น เหตุผลของฮุกมของความเป็นมักโรของการกินสิ่งเหล่านี้ที่มีกลิ่นนั้น ฮุกมคือมักโร นะเหตุผลก็คือมันสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ละหมาด คนอื่นๆที่รวมในญะมาอะห์ด้วยคือเหตุผล ดังนั้นถ้าพ่อคิดเหตุผลนี้นี่ มัสยิดอื่นจากมัสยิดนบีถ้าเรากินลูกเนียงลูกตอกินวัวหอมวัวเทียมไปนั่นก็มันเดือดร้อนเพศไม่จำเป็นต้องเป็นมัสยิดนบีฮุกมเกิดมัสยิดเพราะเหตุผลมันยั่งอยู่ วะกัดรอวา มุสลิมุนอิหม่ามมุสลิมได้รายงาน ในอีกสำนวนของหะดีษหนึ่ง ในหะดีษก่อนเป็นสำนวนของอิหม่ามบุคอรี นะใช้คำว่ามัสยิดานะมัสยิดของเรา ใช้คำว่าเรา แต่ว่าอิหม่ามมุสลิมใช้อีกสำนวนหนึ่งว่าฟะลายะติยันนัลมาซาญิดะ พวกท่านทั้งหลายนายอย่าได้เข้าใกล้มัสยิดใช้คำว่ามัสยิดะอัลมาซาญิดะบรรดามัสยิดแสดงข่าวเพศ ในสำนวนของอิหม่ามมุสลิมนั้นใช้คำว่ามัสยิดไม่ใช่มัสยิดนบีอย่างเดียว ก็เลยไอ้นี่ก็เป็นริวายะห์มุฟัสซิเราะห์นะเป็นสายรายงานที่มันไป ให้การ ครอบคลุมนะไปตีความให้มันครอบคลุมจากสายรายงานก่อน สายรายงานนี้ก็ริวายะห์มุตละกะห์นะริวายะห์ที่ใช้คำครอบคลุม ริวายะห์หรือว่าสายรายงานก่อนมันใช้คำมัสยิดานะก็ริวายะห์มุกัยยะดะห์ นะมันเฉพาะสำหรับมัสยิดนบี ดังนั้นสรุปก็คือมัสยิดไหนก็ไม่ว่าถ้าหากว่า มันมีเหตุผลก็คือกินก็ไปแล้วมันติดอยู่เลยก่อนกลิ่นนั้นก็มันเกิดความมักรุฮ์ทั้งหมดเพราะเหตุผลมันมี นะมาแลกกันที่เหตุผล วะกัดตะวัสสะบะดุฮุม วะกัดตะวัสสะบะดุฮุม ส่วนหนึ่งจากอุลามะขยายความออกไปเลยก่อน นะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะวัวหอมและวัวเทียมตามระบุในหะดีษเท่านั้น อันคือคำว่าขยายความคือขยายความของที่มันส่งกลิ่นเลยก็ ไม่ใช่แต่เฉพาะวัวหอมวัวเทียมตามระบุในหะดีษเท่านั้น ใครมั่งละฟะกอลันนะวะวียุ อิหม่ามนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่า วะยุลฮะกุบิซซูมิวัลบะศล และเอาไปเทียบเคียงกับ หัวหอมหัวเทียมที่ระบุในหะดีษวัลการอสและก็ต้นหอม นะต้นหอมผักชี กุลลุมาละฮูรออิฮะตุนกะรีฮะทุกสิ่งที่มีกลิ่นทางเพศนั่นแหละมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ทางเพศ อะไรบ้างละมินัลมะกูลาตนะจากบรรดาของกินทั้งหลายที่กินได้ เอาไกริฮะหรือของที่กินไม่ได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นกินที่ไม่ นะไม่อะไรไม่ถูกโฉลกกับคนปกติทั่วไปเช่นน้ำหอมกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะถ้ามาปั๊บมึงหัวสมดหาเพื่อนก็มึงหัวกันเป็นอะไรประมาณนั้นเป็นกินเทแบกประหลาดขึ้นมากินแคทมูนก็หมดว่าไป กอลันกอดีท่านอิหม่ามกอดีบอกว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ วะยุลฮะกุบิฮิมันอะกะละฟัจลัน นะอิหม่ามกอดีบอกว่า และเอาไปเทียบเคียงกับสิ่งเหล่านี้ด้วย นะนั่นก็คือ มันอะกะละฟัจลัน นะคนที่กินฟัจลัน ฟัจลันนี่มันเป็นอะไรล่ะหัวไชเท้านะหัวไชเท้า ไม่รู้มันกินสดมันออกกินกันก็คือไม่รู้ วะกานะ ยูตายัชชะ พอกินเสร็จแล้วปั๊บ นะก็เลยยูตายัชชะยูตายัชชะแปลว่า อะไรนะเขาเรียก บุษกรเรียกทะเอยทะเอยนะก็คือเสียงเร่อเอยเออขึ้นมาพอกินเสร็จถึงก็เออขึ้นมานะก็เลยมันออกกลิ่นนั่น มันเป็นกลิ่นแต่ไม่พึงประสงค์ ก็เหมือนกัน นะเอามาเทียบเคียงได้หมด วะกาลอิบนุลมุราบิตรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิบนุลมุราบิตบอกว่า วะยุลฮะกุบิฮิมันบิฮิบะคอรุนฟีฟีฮิ ฟีอันแรกแปลว่าในฟีอันที่สองแปลว่าปากฟามอนฟี ฟูฟี วะยุลฮะกุบิฮิและเอามาเทียบเคียงกับเรื่องนี้ด้วยกันเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของการมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ก็คือมันบิฮิบะคอร บะคอรบุคอรบุคอรีบุคอรอบะคอรแปลว่าฟัน บะคอรตรงนี้นี่ฟะฟีฟีฮิที่อยู่ในปากหมายถึงกลิ่นปาก นะคนที่มีกลิ่นปากเดินขึ้นมาสู่โบฟันไม่แปลงนะมีกลิ่นน้ำลายบูดมายังสู่โบ มายังยามา ไม่ยังนั้นซอนั่นแหละถ้าว่าน้ำลายบูดนั้นตามทัศนะที่ไม่เป็นนายิสนะ แต่ นะมันส่งกลิ่นเดือดร้อนแก่เพื่อนก็ที่อยู่ข้างๆนะเพราะมันอ่านอักษรแต่เป็นอักษรซอฟีรอักษรที่ต้องออกลมบทตัวซีนตัวซอตัวซอทั้งหมด ความเดือดร้อนก็เลยเกิดขึ้น เอาบิฮิจุรฮุนละฮูรออิฮะตุน หรือว่าคน เทมีบาดแผล จุรฮุนก็คือมีบาดแผล ละฮูรออิฮะตุนซึ่งมีกลิ่นแหละส่งกลิ่นเพราะอะไรล่ะเพราะบาดแผลนะแรกๆแผลสดอันไม่พลือแดงอยู่เลยแต่พอนานไปนานไปปั๊บเริ่มมีน้ำนองมีน้ำเหลืองหาส่งกลิ่น พอส่งกลิ่นปั๊บนะไม่สมควรที่จะมาญะมาอะห์แล้วนะเพราะอีสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นนอกจากว่าถ้าหาก จัดการล้างแผลนะทำแผลอย่างเรียบร้อยอันนั้นไม่พลือ วะกอซัลอุลามะอูอะลาฮาซา และนอกจากนี้ไอ้นั้นเราแล้งกันไป ในเรื่องของมัสยิดนะมัสยิด อุลามะก็เลยขยายความ ออกไปจากคำว่าวัวหอมวัวเทียมให้ครอบคลุมถึงหลายๆสิ่งที่มันส่งกลิ่นทั้งหมด ไอ้นั่นเป็นการขยายความในตัวของสิ่งที่เรากินและมันส่งกลิ่น ปั๊บหลังจากนั้นอุลามะอีกฝ่ายหนึ่งขยายความลาวในประเด็นของสถานที่ว่าเฉพาะมัสยิดอย่างเดียวหรือว่าที่อื่นกัน นะก็เลยว่ากอซัลอุลามะอะลาฮาซา อุลามะก็เลยได้กิยาสได้เทียบเคียง อะลาฮาซาอะลัลมัสยิดกับมัสยิดนี่ เอาอะไรมาเทียบเคียงล่ะมาญามิอุสศอลาสถานที่ที่เขาร่วมตัวกันละหมาด นะสถานที่ไหนก็ตามที่ไม่ใช่มัสยิดแต่เป็นที่ร่วมตัวของผู้ที่จะมาละหมาดไกริลมัสยิดกะมุศ็อลลิลอีดเช่นเทก็ไม่ยังวันรายะ รายะก็ไปไม่ยังถ้าว่ามัสยิดไม่โจนะเหมือนที่เราอ่านกันไปก่อนหน้านี้ สุนัตอันต้องให้มายังในมัสยิดสุนนะห์มายังในมัสยิดมายังรายะแต่ถ้าเทไม่โจให้ไปมายังข้างนอกได้ ดังนั้นในเทที่เขามายังรายะอาจจะเป็นสนามบอลอาจจะเป็นลานกว้าง ก็เหมือนกันสำหรับคนที่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในกินหลกตอหลกเนี่ยงฟันไม่แปลง ไปมายังรายะก็เหมือนกัน วัลจานะอิหรือเทที่เขามายังญะนาซะห์ก็คือสำหรับศาสนาที่เขาบอกมายังในมัสยิดไม่ได้ วะนะฮวิฮามินมาจามิอิลอิบาดาต และเทอื่นๆเลยก่อนเทเป็นเทร่วมตัวกันทำอิบาดัต เดี๋ยวก็ไปรวมตัวกันซิกเกต เดี๋ยวก็ไปอ่านตาเล็มกันเหมือนกันแม่นถูกผมเดียวกันแม่น นะถ้าว่าเราไม่แบ่งฟันนะกินลูกต่อลูกเนี่ยงไปก็มันมักรุฮกันนั่นแหละทั้งเพศ ไปไม่ยังในปั๊มนะเทไม่ยังในปั๊มก็เหมือนกันเทร่วมตัวทั้งหมด วะกะซาลิกะมาญามิอุลอิลม์เช่นเดียวกันที่ร่วมตัวกันศึกษาวิชาความรู้ไปนั่งเรียนในห้องเรียนก็เหมือนกันวัซซิกที่ร่วมตัวกันซิกรวัลวะลาอิมิวะนะฮวิฮะที่ร่วมตัวนูรีก็เหมือนกัน ไปนั่งว่ากุลวัลลอฮ์นั่งซิกรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กินอันไม่พึงประสงค์นั้นนะ ส่งกินรบกวนผู้อื่นทั้งเพศเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นอิบาดัตทั้งหมด วะลายุลตะฮกุบิฮาอัลอัสวากุวะนะฮวิฮา แต่เราจะไม่เอาไปเทียบเคียงกับบรรดาสถานที่เหล่านี้ก็คือตลาด หมายถึงว่าตลาดไม่พรือ เพราะตลาดมันเป็นที่ทำงานนะตลาดเป็นเท และงานไม่สะอาดเป็นเทสกปรกนะมีทั้งปลาดุกปลาหม้ออยู่ว่าอยู่ตำนุนนะก็เลยกินอันไม่พึงประสงค์มันเกิดขึ้นมากมายไอ้นั่นไม่พรือ นะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้เอามาเทียบเคียงด้วย นะดังนั้น จึงสรุปว่านะสำหรับผู้ที่จะมามัสยิดนะมัสยิดเป็นสถานที่ที่มีเกียรติเป็นสถานที่ที่ เรามารวมกันทำอิบาดะห์นั่นก็คือการลักแยกใจความก็คือการละหมาดญะมาอะห์ เหมือนที่เลี้ยงไปว่าไม่ยังญะมาอะห์เป็นอิบาดะห์ที่ในมิติของ ส่วนรวมหมายถึงว่าเราที่ได้ผลบุญคุณค่าของการมายังญะมาอะห์ ที่ได้ 100% เต็ม หรือไม่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมายังหรือการปฏิบัติของเราแค่เพียงส่วนตัวแต่มันขึ้นอยู่กับ คนที่มารวมมายังด้วย เช่นการจัดแถวมันส่งผลให้เราว่าที่ได้เต็มหรือไม่ได้เต็มด้วยถ้าแถวไม่เท่าก็เขาฮักเรากันไม่ใช่ฮักเฉพาะคนที่แถวไม่เท่าอย่างเดียว นะเช่นเดียวกันอีกเรื่องนึงที่มันจะส่งผลต่อนะความคอชอหรือว่าความมีสมาธิในการมียังก็คือ นะการไม่พากินอันไม่พึงประสงค์มานะเรากินลูกเนียงเรากินลูกตอก็เราสมควรที่จะ ขจัดสิ่งกินแล้วนั้นออกไปเสียก่อนก่อนที่เราจะมามัสยิดเพราะมันจะสร้างความเดือดร้อนนะแก่ผู้อื่นในการทำอามัลอิบาดะห์นั่นคือเป็นสิ่งที่ศาสนา ส่งเสริมนะเป็นอย่างยิ่งเพราะนบีบอกลาฎอรอวะลาดิรอรนะเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวเราเองและจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นซึ่งรวมไปถึงเรื่องของอิบาดะห์ด้วย ต่อไปมัสอาละตุ อัลอาชิเราะติ بعد المئة شرب الدخان في المسجد قال البجيرمي رحمه الله ومن الريح الكريه ريح الدخان المشهور الآن ولا فرق في الكراهة بين أن يكون المسجد خاليا أو لا لتأذي الملائكة به والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم بالصواب وما أشركنا ما عليه.
ท้องอะไรก็ท้องเรื่องนี้เราไม่ค่อยจะ
<laughs>
ในก็ร้องเลย มัน วันเลย มันมาก
ใหญ่เท่เลย
มันจอกนั่นเอาเลยนะ
<laughs>
จอกมาเลย มันทำให้มัน มันไม่
มัน ปฏิบัติญะมาอะห์แบบมัสลฮัตเยยเป็นมัสลฮัตอุครอวียะห์เป็นผลประโยชน์อาคิเราะห์ ซึ่งเราไม่ตกลงกับน้ำหอมมันเป็นมัสลฮัต คอซอเฉพาะเราหรอก คือเราพยายามหลีกไปตรงอื่นก็ได้
น่า
คือมันเสียดายปฏิบัตินั่นนะ
โอ้ยโรงงาน เราต้องเอาลงน้องนี่นะ ทำกับอะไรนี่นะ นี่มีอย่าง ติดกินแม่
ป้ายาดุมเลย
แบบนั้นนะ เดี๋ยวมันเป็นไงมาดิ
มาบางน้ำหอมมันก็ปลามึงวัวจริงอะไรตัว แบบกินเร่งๆ
คนมีความมันไม่ได้ นั่นอย่างนี้ นั่นมันโลกคน มันมีหอมเป็นนะ